ครับเรามาดูโรตีเจ้าประจำนะครับผม มาครับ นี่ เป็นไงครับ ทีเดียวสองแผ่นเลยนะครับ เจ้าเงาะนะครับผม อร่อยครับ เจ้านี้อร่อยพี่ๆคนไหนอยากทานมาเลยนะครับ ที่หาดใหญ่นะครับผม โรตีเจ้าประจำนะครับผม นี่ อร่อยครับเจ้านี้บอกได้เลย ขายดีมาก ขายดีทุกวันนะครับผม นี่ มาดูวิธีการทำของกะนะครับผม นี่ ขายไม่ขายดีทำไม่ทันเลยนะครับผม เวลาคนมาพร้อมกันเยอะๆ นี่ต้องกรอบๆครับโรตีกรอบๆครับพี่คนไหนสนใจตามเจ้าเงาะมานะครับถ้าอยากทานนะครับผม นี่ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับผม นี่จังหวัดสงขลานะครับ ดูนี่อันละสิบบาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับผม สิบบาทเท่านั้นเองครับ ขายถูกครับ บอกได้เลย confirm ความอร่อยนะครับผม นี่ หน้าตาของเขาสิครับกรอบๆและอร่อยนะครับผม นี่สิบบาทบอกได้เลยว่าหากินไม่ได้แล้วนะครับผม confirm ความอร่อยนะครับ มาดู ดูค่ะเรากำลังจะเอาออกนะครับผมมาครับ ตามมาเลยครับผมนี่ โอ้โห ชำนาญมากเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่น้องเขาราดนมเลยนะครับผม เป็นไงครับ นี่ รับประกันความอร่อยแล้วก็ความชำนาญนะครับผมนี่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม